นะคะวันนี้นัดหมายกันที่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปในการที่จะได้มีการลงมติว่าจะไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรให้ปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปค่ะติดตามได้นะคะวันนี้ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภารับสัญญาณภาพและเสียงจากกลุ่มงานโสตทัศนูปกรณ์สำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะติดตามกันค่ะทั้งทางช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา FM 87.5 เมกะเฮิรตซ์ AM 1071 กิโลเฮิรตซ์ทางเพจของวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาทางเว็บไซต์ www.tpchannel.org และทางแอปพลิเคชัน TP Channel ค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะคะทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะโดยพิมพ์ TPCHANNEL นะคะเมื่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรพร้อมแล้วก็จะได้เป็นไปตามระเบียบวาระการประชุมวันนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็จะได้มีการพิจารณาการลงมติญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคณะจำนวน 165 คนเป็นผู้เสนอซึ่งยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวอย่างไรก็ตามในการลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลา 10 นาฬิกาหลังจากที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้อภิปรายสรุปญัตติเมื่อวานที่ผ่านมา สำหรับเสียงที่จะลงมติไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านต้องได้คะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรคือ 247 เสียงจากทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน 493 เสียง สำหรับเสียงของสสพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลมี 321 เสียงประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาล 142 เสียงพรรคภูมิใจไทย 69 เสียงพรรครวมไทยสร้างชาติ 36 เสียงพรรคประชาธิปัตย์ 25 เสียงและพรรคร่วมอื่นๆอีก 49 เสียงขณะที่เสียงของสสพรรคร่วมฝ่ายค้านมี 172 เสียงมีพรรคประชาชน 143 เสียงและพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆอีก 29 เสียงนะคะ สำหรับการลงมตินอกจาก 3 เสียงของประธานและรองประธานสภาที่ต้องลงมติงดออกเสียงตามธรรมเนียมแล้วยังต้องจับตาตัวแปรจากสสโหวตสวนมติพรรคของตัวเองอย่างที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมประกาศไว้ล่วงหน้าว่าจะมีสสฝ่ายค้านกว่า 10 คนมาโหวต ไว้วางใจให้นางสาวแพทองธารซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นสสที่เตรียมย้ายเข้าพรรคกล้าธรรมทั้งจากพรรคไทยสร้างไทยบางกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐรวมไปถึงสสจากพรรคประชาชนที่หลายฝ่ายก็จับตามองกันนะคะว่ารอบนี้จะมีหรือไม่นะคะขณะที่ในซีกรัฐบาลส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องจับตาด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในขณะนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรพร้อมแล้วนะคะมีท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับ สุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา วันนี้เราไม่มีการหารือความเดือดร้อนของชาวบ้านอย่างดีนะ ชาวนาฝากมาอย่างนี้ครับ ทุกข์ของชาวนา คือทุกข์ที่มีเสนาพาณิชย์ชื่อพชครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียนท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ขณะนี้มีสมาชิกมาลงชื่อประชุมจำนวน 473 ท่านแล้วนะครับ ครบองค์ประชุมนะครับผมขอเปิดการประชุม เพื่อดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไปนะครับ ระเบียบวาระที่ 1กระทู้ถามไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 2เรื่องที่ประธาน จะแจ้งต่อที่ประชุมไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 3รับรองรายงานการประชุมไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 4เรื่องที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วไม่มีนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการพิจารณาเรื่องด่วน คือ ลงมติ ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติ ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ของ คุณณัฐวุฒิ เรืองปัญญาวุฒิกับคณะจำนวน165คน เป็นผู้เสนอนะครับ
ท่านประธานด้วยความเคารพครับเดี๋ยวจะผิดพลาดครับท่านผู้นำฝ่ายค้านชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับไม่ใช่ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
ผมขอเรียน อ๋อครับ ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณขอโทษด้วยนะครับ ตามญัตติของคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิกับคณะจำนวน165ท่านเป็นผู้เสนอนะครับ ผมจะเรียงลำดับ ขบวนการลงมติเพื่อให้สมาชิกรับทราบเป็นแนวทางปฏิบัติก่อน ดังนี้นะครับกรุณาฟังให้ดีครับเพราะว่า นานๆเราจะมีการ ลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจสักครั้งหนึ่งนะครับ ประการแรกนะครับ ในการลงมติผมจะให้สมาชิกแสดงตน เพื่อตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ ตามข้อบังคับที่178ประกอบข้อ78นะครับ เมื่อครบองค์ประชุมแล้วผมก็จะถามมติที่ประชุมนะครับ อันนี้อยากจะทำความเข้าใจนิดหนึ่งอาจจะแปลกกว่าที่เราลงมติญัตติทั่วๆไปนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนเสียก่อนไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบนะฮะ โดยผมจะ ถามมติที่ประชุม ในการถามนั้นจะถือ ตามญัตติเป็นหลักครับญัตติที่เสนอเป็นหลัก นะครับ กล่าวคือจะถาม ด้วย การ ไม่ไว้วางใจเพราะญัตติหลักคือเป็นญัตติที่ ผู้นำฝ่ายค้านกับคณะผู้เสนอคือญัตติ ไม่ไว้วางใจ นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องลงมติครับเอาสร้างความเข้าใจก่อนครับ อย่าเพิ่งกดบัตรแสดงตนก็ได้นะครับฟังให้กระจ่างชัดซะก่อนนะครับ ผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจ ซึ่งเห็นด้วยกับญัตตินะครับ ผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจเห็นด้วยกับญัตติ ต้องกดปุ่ม เห็นด้วยนะครับ อันนี้จะสลับนิดนึง ถ้าท่านเห็นว่าไม่ไว้วางใจตามญัตติ ท่านต้องกดปุ่มเห็นด้วยเดี๋ยวขึ้นป้ายก็ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นจอก็ได้ขึ้นจอแล้วเอาให้ชัดแล้วไม่เข้าใจก็ถามเสียก่อนนะครับ ถ้าสมาชิกเห็นว่า ไว้วางใจนะครับ ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ คือไม่เห็นด้วยกับญัตติ ท่านกรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วย ถ้าท่านผู้ใดงดออกเสียงกรุณางดออกเสียงนะครับซึ่งจะสับกันนิดหน่อยกับญัตติทั่วๆไป เดี๋ยวให้ขึ้นจอได้ไหมครับ อย่า เอาให้ชัดเดี๋ยวจะลงมติผิดนะฮะ ขึ้นจอได้ไหม การลงมติ ถ้าไม่ขึ้นจอเอาว่าใครยังไม่เข้าใจนะครับ เอาให้ชัดอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจ ตามที่ฝ่ายค้านเสนอ กดปุ่ม เห็นด้วย ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่า ไว้วางใจ คือไม่เห็นด้วยกับฝ่ายค้าน กรุณากดปุ่ม ไม่เห็นด้วย เข้าใจนะฮะ และถ้างดออกเสียงกรุณางดออกเสียงนะครับ มีท่านใดไม่เข้าใจบ้างไม่มีนะครับเมื่อสมาชิกลงมติเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะประกาศผลการลงคะแนนให้ที่ประชุมทราบตามข้อบังคับที่178ประกอบ87นะครับ รัฐธรรมนูญมาตรา151วรรค4นะครับ กำหนดให้ มติไม่ไว้วางใจ ต้องมีคะแนนเสียง มากกว่า กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมติไม่ไว้วางใจ ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งคือต้องมีจำนวน247เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ขึ้นจอแล้วนะครับ ไม่มีผู้ใดไม่เข้าใจนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการลงมติไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ก่อนลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมนะครับขอให้ท่านสมาชิกได้ใช้สิทธิ์ของตนเองโดยกดบัตร แล้วก็กดปุ่มแสดงตนด้วยนะครับ เชิญครับ แสดงตน
ท่านประธานคะรักชนกศรีนอก298แสดงตนค่ะ
บอกเลขที่แสดงตนนะครับ
ครับท่านประธานครับพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญครับ233แสดงตนครับ
ครับแสดงตนครับเจ้าหน้าที่จดนะสองท่านแล้วนะมีไหมครับ ที่ท่านยังมีปัญหา เรื่องการแสดงตนครับเชิญครับ
ท่านประธาน ท่านประ ท่านประธานคะ139แสดงตนค่ะ
ครับแสดงตนนะครับ
ท่านประธานคะ084แสดงตนค่ะ
ครับ ยังมีไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วผมขอ ปิดการแสดงตนนะครับ
ท่านประธานครับ188แสดงตนครับ
ครับแสดงตนเพิ่มอีกหนึ่งท่านครับ ปิดแสดงตนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลนะครับ ครับ ขณะนี้มีผู้แสดงตน485บวกกับ5นะครับ เป็น490ท่านนะครับ ถือว่าครบองค์ประชุมนะครับ ต่อไปนี้ผมจะถามมติจากที่ประชุม จะ ไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ครับ ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจ กรุณากดปุ่ม เห็นด้วย ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่า ไว้วางใจ กรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วย ท่านผู้ใดเห็นว่าควรงดออกเสียงกรุณากดปุ่มงดออกเสียงครับ
ท่านประธานคะดิฉันรัชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมขอเห็นด้วยกับญัตติ ลงมติไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธาร ชินวัตรค่ะ
ครับ ก็บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเท่านั้นครับครับ ครับ ครับหนึ่งครับ เชิญครับ มีท่านสมาชิกท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานขอเวลาสมาชิกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับเชิญ ครับได้ครับได้
เราลงมติครั้งเดียวครับรอได้ครับ
ครับครับได้ครับได้ครับ ครับ ครับท่านสมาชิก ที่ยังอยู่ข้างนอกนะครับ กรุณาเข้ามาลงคะแนนเสียงด้วยนะครับ มี ท่านสมาชิกท่านใด ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงบ้างครับ ไม่มีนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลด้วยนะครับ นะครับมีผู้มา ลงมติ 487 ท่านนะครับ เห็นด้วย 161 บวก 1 นะครับ ไม่เห็นด้วย 319 นะครับ งดออกเสียง 7 ไม่ลงคะแนน ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น คะแนนผู้ ไม่ไว้วางใจนะครับ 161 เสียงนะครับ ครับ161 บวก 1 เป็น 162 ครับ คะแนน ไม่ไว้วางใจนะครับ162นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ประชุมออกเสียง ไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนน 162 นะครับถือว่า ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทน ที่มีอยู่นะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนี้มีมติ ไว้วางใจ นางสาวแพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ระเบียบวาระที่5นะครับ เรื่องที่ค้างพิจารณา ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่6เรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระ เรื่องอื่นไม่มีนะครับ ผมขอขอบคุณคณะรัฐมนตรี ท่านสมาชิกทุกท่าน รวมทั้งรองประธานสภาทั้งสองท่าน และเจ้าหน้าที่ ทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าการประชุมนี้มีอะไรขัดตกบกพร่อง หรือไม่สบายใจบางประการผมก็ขอให้ทุกคน ได้โปรดให้อภัยด้วยนะครับ วันนี้หมดระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับผมขอปิดการประชุมครับ
10:13 นาทีนะคะมาสรุปการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้กันค่ะโดยที่ประชุมนะคะก็มีมติไว้วางใจให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ปฏิบัติราชการในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปด้วยคะแนน319เสียงต่อ162เสียงค่ะซึ่งก็ถือว่าทำลายสถิติในการลงมติไว้วางใจเมื่อปี 2555 นะคะโดยอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้คะแนน 308 เสียงมาในครั้งนี้ถือว่าได้มากกว่านะคะได้รับการไว้วางใจอยู่ที่ 319 เสียงไม่ไว้วางใจ 162 เสียงงดออกเสียง 7 เสียงไม่ลงคะแนน ไม่มีนะคะก็เป็นผลการลงมติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะคะซึ่งในครั้งนี้ที่มีชื่อในการเสนอในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงคนเดียวคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลา 10 นาฬิกาค่ะมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมนะคะวันนี้ค่ะเป็นการลงมติญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลที่มีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคณะ จำนวน 165 คนเป็นผู้เสนอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวบรรยากาศภายในห้องประชุมเป็นไปอย่างคึกคักคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมเต็มคณะรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อร่วมลงมติญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผลปรากฏว่าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติไว้วางใจด้วยคะแนนเสียง 319 เสียงไม่ไว้วางใจ 162 เสียงงดออกเสียง 7 เสียงนะคะทั้งนี้การลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจของสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 กำหนดว่ามติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร อย่างไรก็ตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจถือว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลตามการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญเกิดจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นต่อการทำงานของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลที่บริหารราชการแผ่นดินไม่เป็นไปตามที่ได้มีการแถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภาสามารถจะเสนอได้ทั้งอภิปรายเป็นรายบุคคลหรือกลุ่มคณะก็ได้โดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือการตรวจสอบการใช้อำนาจการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหาร และยังเป็นหลักการที่สำคัญให้มีการถ่วงดุลอำนาจระหว่างกันเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดใช้อำนาจเกินขอบเขตจนอาจทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะก็เป็นทั้งหมดของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะกลับมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการประชุมทุกนัดได้อีกครั้งทุกช่องทางของสื่อรัฐสภาค่ะซึ่งผลการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจตลอด2วันที่ผ่านมาที่คุณผู้ชมก็ได้ติดตามกันไปนะคะผลปรากฏว่าวันนี้มาลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติไว้วางใจ319เสียงไม่ไว้วางใจ162เสียงงดออกเสียง7เสียงไม่ลงคะแนนไม่มีนะคะก็ได้ทราบกันแล้วหลังจากที่ได้ติดตามกันมาตลอด2วันมาจนถึงวันนี้ผลปรากฏว่าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีมตินะคะที่จะให้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้ดำเนินการในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปค่ะเป็นทั้งหมดของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะคะที่ได้สรุปรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะคุณผู้ชมสามารถจะกลับมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการประชุมได้ทุกนัดอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะวันจันทร์ค่ะเป็นการประชุมวุฒิสภาคุณผู้ชมติดตามกันได้ทุกช่องทางของสื่อรัฐสภาตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้นการประชุมนะคะซึ่งการประชุมวุฒิสภาในวันจันทร์นั้นจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ 9:30 น.เป็นต้นไปนะคะส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับรายการเกาะติดสภาค่ะดิฉันอัญชิตถาบุญพรวงศ์พร้อมกับทีมงานรายการเกาะติดสภาลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ